สวัสดีครับ วันนี้พวกผมก็จะมาสอนการทำ CPR นะครับ หรือเราเรียกว่า Cardiopulmonary Resuscitation นะครับ หรือการช่วยฟื้นคืนชีพสำหรับผู้ป่วยที่หมดสตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปฏิบัติกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือตรวจสอบความปลอดภัยของผู้ป่วยนะครับ ว่ารอบๆนะครับ มีสิ่งอันตรายกีดขวางไหมครับ เรียกชื่อผู้ป่วยนะครับ แล้วก็เรียกชื่อผู้ป่วยให้ว่ามีสตินะครับ คุณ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  ขั้นตอนต่อมานะครับ หากผู้ป่วยนะครับไม่มีสตินะครับ ก็ให้เรียกโทร 169 นะครับ เพื่อที่จะให้ 169 นะครับทำ CPR นะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ ทำการ CPR ก่อนนะครับ การทำ CPR นะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะจัดตัวผู้ป่วยนะครับ ให้แขนนะครับชิดตรงครับ แล้วก็ขาตรงครับ หลังจากนั้นจัดเอียงองศาหน้านะครับ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ครับนำมือที่ถนัดนะครับ ตั้งหลักนะครับ โดยนำมือรองนะครับ เอาไว้ด้านหลังนะครับ โดยเรานะครับจะดันตรงที่หน้าอกนะครับ โดยที่ไม่ตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะไม่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการบาดเจ็บนะครับ ตรงซี่โครงนะครับ โดยเราจะเยื้องไปด้านขวานะครับ โดยแขนนะครับต้องตรงนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะดันนะครับ เราเอาใช้ลำตัวในดันนะครับ นับ1ถึง30นะครับ นับเป็นจังหวะครับ โดยนับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 นับ 5 นับ 6 นับ 7 นับ 8 นับ 9 นับ 10 จนถึง 30 นะครับ พอถึง 30 ใช่ไหมครับ เราก็วัดชีพจรของผู้ป่วยนะครับ ว่า ชีพจรกลับมาหรือยังนะครับ แต่ถ้ายังนะครับ เราก็ทำต่อนะครับ จนกว่า 1669 จะมาทำ เครื่อง AED ครับ โดยที่ เราจะทำไปเรื่อยๆครับ ถ้า ผู้ป่วยฟื้นแล้วก็ไม่ต้องทำต่อนะครับ รอให้ 1669 นะครับนำส่งโรงพยาบาลครับ แต่ถ้ายังไม่ฟื้นนะครับ เราก็ทำต่อจนกว่า 1669 จะมาครับ ถ้า 169 มานะครับ ก็ ใช้เครื่อง AED นะครับ ปั๊มหัวใจของผู้ป่วยนะครับ จนกว่าผู้ป่วยจะฟื้นสติขึ้นมาครับ นำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เสนอการทำ CPR นะครับ หรือว่า Cardiopulmonary Resuscitation นะครับผม เป็นการช่วยเหลือผู้ป่วย ในเมื่อผู้ป่วยเกิดการจมน้ำหรือว่าหมดสตินะครับผม ถ้าไม่ทำการช่วยเหลือผู้ป่วย จะทำให้อวัยวะภายในเสียหายครับผม ครับผมขั้นตอนที่หนึ่งครับ ให้ตรวจสอบบริเวณรอบๆผู้ป่วยนะครับว่ามีอันตรายใดๆไหมและให้ตั้งสตินะครับผม ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เรียกผู้ป่วยนะครับด้วยการตบไหล่เรียกชื่อนะครับ คุณ คุณ คุณครับ คุณ ถ้าผู้ป่วยยังไม่ได้สตินะครับผมให้โทรเรียก 1669 นะครับ ให้มานำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับผม ในขณะที่รอรถพยาบาลนะครับ ให้ทำการทำ CPR รอนะครับผม โดยการ ให้ผู้ป่วยแขนแนบชิดไปกับลำตัวขาชิดนะครับผม แล้วก็ ให้ ดันหน้าผากกับคางให้อยู่เสมอระหว่างกึ่งกลางนะครับผม แล้วก็ให้ตั้งฉากเข่าอยู่ระหว่างกลางไหล่ผู้ป่วยนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เอามือข้างที่เราถนัดนะครับ เป็นตัวหลัก แล้วก็ มือซ้ายกดอย่างนี้ครับ อยู่ระหว่างทางด้านซ้ายของผู้ป่วยนะครับผม อย่า <coughs> ระวังอย่าให้โดนซี่โครงนะครับผมให้เกิดอาการแตกหักได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้แขนแนบตรงแล้วก็ใช้ลำตัวดันตัวช่วยนะครับ โดยการ กดประมาณ 30 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 จนถึง 30 นะครับผม ครับผมพอทำจนครบแล้วนะครับ ให้ตรวจเช็คชีพจรผู้ป่วยนะครับ ว่าชีพจรกลับมาหรือยังถ้ายังไม่กลับมาให้ทำซ้ำไปเรื่อยจนกว่ารถพยาบาลจะมานะครับผมเมื่อรถพยาบาลมาถึงครับ ให้ พยาบาลได้ใช้เครื่อง AED ครับช่วยการกระตุ้นหัวใจและนำผู้ป่วย ส่งกลับนะครับ ให้เจ้าหน้าที่นำเครื่อง AED นะครับ มาช่วยกระตุ้นหัวใจผู้ป่วย และนำผู้ป่วยส่งเข้าโรงพยาบาลนะครับผม พวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ